ชาดา สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ Welcome back ค่ะ to page Miss Universe Thailand นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เมื่อกี้ก่อนเราจะตัดไลฟ์ครั้งก่อนหน้านี้ เรานะคะทำผิดกับน้องคนหนึ่งอยู่ พอดีว่าเดี๋ยวมาแบตปุ๊บปุ๊บนะคะได้หมดลงนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่อมารีหัวหินนะคะ กับกองประกวด Miss Universe Thailand นะคะ ซึ่งอันนี้คืนนี้เราจะมีงานเขาเรียกว่า Welcome Dinner นะคะของ Miss Universe Thailand น้องๆทุกคนก็ใส่ชุดในธีมเขาเรียกว่าผ้าขาวม้านั่นเองนะคะ ซึ่งเราแก้ความผิดนี้โดยการที่ให้เธอคนนี้มาเปิดไลฟ์ครั้งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะทุกคนสู่อามารีหัวหินนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆคนก็ลงมาอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงมุกแป๊บนึงเสียงชัดหรือเปล่า ชัดทุกคนเสียงชัดไหมคะตอนนี้สิลูกโอเค
ได้เลยค่ะ
นะฮะไปต่อเลยลูกไปต่อเลย
นะคะ ก็จริงๆอ่ะตาม brief คือคุณแม่ชุดผ้าขาวม้าที่ใส่ได้ในชีวิตประจำวัน
Yes
แต่ว่าเดี๋ยวพี่ปุ๊กนะคะเขาก็จะพาเดินไปรอบๆ แล้วเราก็จะได้เห็นว่า
ถูกต้อง
definition ของคำว่าใส่ได้ในชีวิตประจำวัน definition ของคำว่า casual มันจะเป็นยังไงนะ แต่ทุกคนต้องอย่าพลาดนะ เพราะวันนี้มีไลฟ์ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมมากมายในกาล่าเพื่อเป็นการต้อนรับพวกเราที่จะมาที่หัวหินนะคะ
ถูกต้องค่ะ น้องมุกเมื่อกี้พี่ขออภัยไลฟ์ได้ตัดไปเพราะว่าโทรศัพท์พี่มุกร้อนแล้วอยู่ดีก็ดับไปเลยนะคะ
ร้อนมาก
ขออนุญาตทุกคนจริงๆนะคะ
ใช่นะคะ
ไม่ได้กันซีนมุกแต่อย่างใด
ไม่เป็นไร ไม่ใช่ไม่ถึงเลย
มุกมักมากับอาถรรพ์เสมอ
มากับอาถรรพ์ของเขาแรงจริงๆ พี่ปุ๊กอุ๊บนะคะ
มีคนถามว่ามุกกี่ชุดแล้วคะ
วันนี้สามชุดแล้วค่ะ
ถามแล้วนะคะวันแรกนะคะ
ใช่ วันแรกสามชุดแล้วนะคะใช่
นี่แค่วันแรกปาไป 3 ชุดแล้วนะคะ
ความไวเป็นเรื่องของปีศาจค่ะ <laughs> ความไวเป็นเรื่องของปีศาจ
เข้าไปเลยนะ ฉันชอบคำนี้จังเลยเอาเดี๋ยวมุกพาเดินไปดูซิเดินไปดูทุกคนที่ลูกไปทำหน้าที่พิธีกรให้หน่อย
ค่ะ ได้เลยซึ่งตอนนี้บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆที่กำลังถ่ายรูป Look of the Day กันอยู่นะคะซึ่งจะบอกว่ารูปจากเพจที่เราเห็นสวยๆ
ถูกต้องถูกต้องนะคะ
ทุกวันนะคะก็เนื่องจากทีมนะคะของ
ค่ะ
Miss Universe Thailand นั่นเองแล้วเขาก็เดินหนีเราค่ะพี่ปุ๊ก
ก็คือไหมไทยนั่นเองนะคะเดินหนีเรานะคะ
ใช่ค่ะไม่เป็นไรเพราะว่าเรายังมีเพื่อนๆอีกหลายคนเลยนะคะ
นี่น่ารักน่ารักนะคะ
ที่รอพูดคุยกันอยู่นะคะ
นี่ อยากจะบอกว่าวันนี้เราก็คือ welcome ก็เรียกว่า welcome dinner
ใช่ค่ะ
welcome dinner นี่ก็คือในธีมผ้าขาวม้านั่นเองในประจวบนะคะซึ่งทุกคนก็ดีไซน์มา
ถูกต้องค่ะในธีมผ้าขาวม้า ใช่แล้วก็จะมีดีไซน์ที่หลากหลายสีสันสดใสนะคะ คือตอนนี้เหมือนลูกกวาดเต็มล็อบบี้เลยทุกคน แต่ว่าเป็นลูกกวาดที่แบบน่ารักมาก มีการช่วยกันใส่มงกุฎช่วยกันใส่สายสะพายนะคะน่ารักมากๆนี่นะคะ
น่ารักถูกไหมฮะ ถูกต้องถูกต้องนี่ ซึ่งทุกคนนะคะก็เรารอติดตามไลฟ์อย่างเป็นทางการได้วันนี้กี่โมงนะลูก
ใช่แล้วค่ะ วันนี้กี่โมงนะคะ1 ทุ่ม
จริงๆประมาณ 6:30 ถึง 1 ทุ่มประมาณนั้นนะคะรอติดตามได้เลยอาจจะไลฟ์ในเพจอมารีหรือเปล่าหรือ
ใช่ประมาณนั้นนะคะติดตามได้เลย
MUT ประจวบคีรีขันธ์ต้องรอติดตามนะคะแต่นี่เราไลฟ์เล่นๆกันก่อนในเพจ
ใช่ค่ะ
Miss Thailand ค่ะน้องมุก
เป็นช่วงแบบว่า talk ก่อนค่อยเข้าสู่ช่วง
ถูกต้องเขาเรียกเรียกแขกนั่นเองนะคะ
Welcome Dinner ใช่ค่ะ เป็นช่วงเรียกแขกนะคะ
มีคนบอกมุกสวยมากมุกสวยมากมุกเลิศมาก
ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
มุกเหมาะกับพิธีกรมากๆจริงๆเพราะว่าน้ำเสียงจังหวะจากคนน่าฟังมากๆพี่ถามนิดนึงว่าตอนนี้พี่ถามนาตาเลียถามทุกคนแล้วก่อนหน้านี้ที่ดินสระมุกพร้อมแค่ไหนกับชุดว่ายน้ำ
จริงๆเหรอคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ พร้อมแค่ไหนกับชุดว่ายน้ำจริงๆแล้วชุดว่ายน้ำอีกแค่2 วัน เพราะฉะนั้นมันไม่มีคำว่าไม่พร้อมพี่ปุ๊กอุ๊บมันต้องพร้อมแล้วก็ต้องพร้อมให้ได้มากขึ้นไปอีกเพราะมุกรู้ว่า คือแต่ละคนน่ะเขาต้องพยายามเต็มที่แน่นอน เพราะมันเหมือนแมตช์แรกเนาะที่เราจะ
ค่ะ
proof นะคะ
นี่คือครั้งแรกว่าที่เราใส่ชุดว่ายน้ำต่อหน้าคนดูทุกคนเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือการเก็บตัวที่เนี่ยเป็นการเก็บตัวที่แบบเฮ้ยไม่ได้แต่งตัว ทุกคนแบบแต่งตัวแบบ
ค่ะ
ปกปิด แต่เราก็แอบเห็นแล้วล่ะแต่ละคนคือหุ่นดีกันมากเลย
แล้วตัวเราเองล่ะคะ
ตัวเราเองก็ พยายามจะลด ปริมาณนะคะ <laughs> ถึงแม้ว่าเจ้าภาพประจวบคีรีขันธ์
อาหารอร่อย
อาหารอร่อยมาก อย่างเมื่อกลางวันก็พาไปทานอร่อยมากนะคะ
เมื่อเช้า ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ก็พยายามทานอย่างพอสมควรพอดีนะคะ แต่ว่ากองเลี้ยงดีมากทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นกับดักอันหอมหวานนะคะ ของนางงามทุกคน
มีคนชมเยอะมากนะ
ใช่ แต่ว่าจะบอกว่าเพื่อนๆแต่ละคนน่ะ
มุก ค่ะ
ซุ่มซ้อมกันเต็มที่แน่นอนเพราะฉะนั้นทุกคนต้องไม่พลาดที่สำคัญพี่ปุ๊กอุ๊กเรามาชมหน้างานได้ด้วยนะ
ต้อง ถูกต้องค่ะคุณสามารถสำรองจองบัตรได้ที่เพจอมรีนั่นเองนะคะก็
เราซื้อบัตรได้ด้วย ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สามารถมาดูได้บอกเลยว่าแต่ละคนพร้อมสับและได้ข่าวว่ามุกมี signature ด้วย
มีค่ะ <laughs> มีก็ได้พี่ปุ๊ก
คือมีกัน
มีก็ได้
คือไม่ได้เตรียมกันมาก่อนแต่ก็บอกว่ามีเลย
ไม่ได้เตรียมกันมาก่อน มีได้ค่ะตาม
ค่ะ
feel ตาม feel นะคะใช่
ไหนไปดูเพื่อนๆสิมุกยังไงบ้างดูสิ
มาดูเพื่อนๆกันยังไงเพื่อนๆ say hi ค่ะสวัสดีค่ะ
ยังไงคะ ซูรียังไงโอ้ยเดี๋ยวยืนสิมาดู look กันหน่อยมาดู look กันหน่อย ไหนดูสิดูสิดูสิโอ้โหน่ารักมากนี่เลยลำพูนนะคะ เป็นลุคผ้าขาวม้านี่ซูริแบลอะ
สุริพี่สุริแบลก็เราก็เด็กที่สุดในกองไม่ใช่ <laughs> เราก็แบบว่าแบลแบลบ้างเปลี่ยนลุคไปทุกวัน
มีความเขาเรียกว่ามีความเป็นผมแบบ
Mermaid Mermaid
mermaid แต่มีความ look เป็นแบบแบ๊วๆนั่นเองนะ
อ่ะใช่น่ารักไหมชอบไหม
นั่นแหละเอาหมุนหมุนซิหมุนโอ้หมุนทุกคนเลยหมุนทุกคนเลยดูสิ โอ้โห ชุดแต่ละคนเนาะ
มี movement
ดูดิแต่ละคนคือบอกเลยไม่มีใครยอมใครกันมาเลยอ่ะ
น่ารัก
วันนี้คือผ้าเอาเป็นผ้าขาวม้ากับมาแดปถูกไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
สวยจังเลยนี่ผ้าขาวม้ายังไงเอ่ยเดี๋ยวถามซิสวยจัง
เขาเรียกว่าผ้าแบบผ้าขาวม้าแบบประยุกต์
สวยมากสวยมาก ชุดนี้เก๋มากเลยอ่ะ
อ่ะ
มีคนบอกชุดนี้เก๋มากล่าสุดมุกไม่ตายไหมเหมาะกับพิธีกรมากๆเรียบร้อยแล้วพี่อุ๊บทำงานแล้ว
จริง ถูก
พี่อุ๊บจบแล้ว
แต่ว่าพี่บุ๊คเสียงแหบเสียงแห้งแน่เลย เพราะว่าทำงานทุกวัน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆอีกหลายคนเลยนะที่พูดเก่ง เพราะฉะนั้นพี่บุ๊คสามารถโยนไมค์ได้เลยค่ะรับรองว่ากองนี้สนุกแน่นอนทุกคน
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะไม่เคยตายไหมสุริก็เป็นได้พิธีกร
ใช่พี่สุว่าเก่ง
ได้ก็ได้อยู่
ได้อยู่ ชุดว่ายน้ำเตรียมพร้อมที่ไหนล่ะคะเด็กๆ
ตอนนี้เตรียมพร้อมถึงอาจจะต้องอดกินข้าว3 วันก่อนเดิน
มันเหลือ2 วันแม่
เอาละ
เคลียร์
สวยละ
นัดก่อน
สวยละ
ก็เหลือแค่2 วันอย่านับผิดนะ
เอาไป 3 2 1เอาไป 3 2 1
จะต้องเดินก็อาจจะต้องไม่กินข้าวเลย แต่ว่าก็ไม่ได้ เพราะว่าจะเป็นลม
อร่อยมากเนาะและที่สำคัญคือร้านอาหารแต่ละที่นะคะ
ใช่
ทุกที่ที่พาไปก็คืออร่อยมากๆ
คือสิ่งที่ challenging ที่สุดสำหรับการมาเดินรอบชุดว่ายน้ำที่หัวหินคือ
ค่ะ
ทีมงานพาไปกินอาหารเยอะมาก
ก็เราบอกแล้วไงว่าในเมื่อรอบชุดว่ายน้ำเงินมูลค่าเยอะตั้ง100,000
งงมาก
บาทเราก็ต้องขุนเลยทุกคน พลาดกันบ้าง
แล้วตอนเช้าส้มตำแคบหมูด้วย
ถูกต้อง ไม่งั้นการคัดสรรมันจะยาก แล้วหนูรู้ไหมเมื่อกี้พี่เดินไปดูนะ มีทั้งข้าวเหนียวมูน
ว้า
มีทั้งข้าวเหนียวมะม่วงเลยมีทั้งโอ้สวยมากเห็นไหมทุกคน
ย อามีมาเพิ่มหนึ่งคนค่ะ
ดูดิพอใส่มงกุฎสวยจังเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ MUT 04เฟิร์นกาญจนกพุทธรักษาค่ะ
พอใส่มงกุฎสวยทุกคนเลยอ่ะ
วันนี้มาในชุด ผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้านั่นเองนะคะ
ตี ยังไงคืนนี้ เตรียมรอชมกันนะคะทุกคน
เตรียมรอชมนี่หลาย ๆ ท่านกำลังใส่กระโปรงเด็กๆไหนเดินไปกับพี่อุ๊บหน่อยไปดูหน้าตรงนู้นไปว่างไหมว่างว่างว่างไปหน่อยมุกไปไปเลยไปไปมาเลยเดินมาหน่อยเดินมาหน่อย
หลายๆท่านตอนนี้กำลัง ไปค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะทุกคน
ฉันไม่อยากเขาเรียกว่าฉันไม่อยากเป็นพิธีกรเดินเงียบคนเดียว
เราจะพาทัวร์นะคะ
คือใครอันนี้คือเราเลือกเฉพาะคนที่เสร็จแล้วมาเลยนะคะ ไปเราไปดูอาหารหน้างานกันดีกว่า
ว้าย
ไม่อยู่นู่นมุกมาอยู่นู่นไม่
หิวแล้วอ่ะ หิวแล้วอ่ะ
จะบอกว่าเข้าพักที่นี่นะมีดนตรีสดนะคะ ดนตรีบรรเลงคลอตลอดเวลา
ต้อง ถูกต้องค่ะ
และที่สำคัญคือด้านหน้าเนี่ยเดินทางสะดวกมาก คือมุกอะเพิ่งเคยมาอมารีครั้งแรกแล้วคือติดถนนใหญ่เลยนะคะโอ้โห
ค่ะลูก โห โอ้โห คืออยู่ดีก็เดินมาเอาซีนไปเลยอ่ะดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มุกเอาไงดีอะคนเมื่อกี้
ไปเข้าห้องน้ำ
มาลูกเดินมาดูก่อน เดินมาดูกันก่อน
เดี๋ยวต้องเกิดการขังคนในห้องน้ำ
มีแนะนำตัวไหมคะ มีแนะนำตัวค่ะ
มีแน่นอน แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นตัวธรรมดา
ได้มีการเช็คเป็นที่เรียบร้อย
แต่ว่ายังไม่พูด เพราะว่า
ต้องเอาเลยลูกมา
เดี๋ยว 6:30ทุ่มหนึ่งทุกคนไม่ยอมมาดู
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ได้ สวัสดีค่ะ
เราจะสาธิตเอื้อด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะรบกวนด้วยนะคะ
อันนี้หนูมาเยี่ยมเยียนกันก่อน เดี๋ยวจะเดินมาเป็นทางการอีกรอบนึง
แม่มีไส้กรอกอี
ขออนุญาตมาไลฟ์เล่นๆก่อนนะคะ
ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ
มุกดูดิ นี่หนังตะลุงอมรีสีทอง
Hi Oh my god เก๋มาก
เห็นไหมล่ะ
อุ้ยปกติมุกเคยเห็นแต่แบบเป็น tea set แต่แบบนี้ก็เก๋เนาะแล้วมีอามารีหัวหินแบบนี้ด้วย
น่ารักเนาะน่ารักเนาะดูดิ ดูดิ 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 เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
ใช่ไหมคะ
คุณส้มตามเอาลูกเอามาอีกอันหนึ่งมาอยู่นี่มาอีก
เดินเข้ามาคือไส้กรอกอีสานเลยอ่ะแล้วก็ส้มตำเลยอ่ะ
ไส้กรอกอีสานเลย จริง
ดูในนี้ใครทำส้มตำเป็นบ้าง
หนูตำเป็นแต่ไม่อร่อย
ไว้ มาริสามาริสา
นับปะ
มาริสา
มาริสาทำอร่อย
มีคนพิมพ์มาพูดเพื่อ
อันนี้ความในใจเรา
เราเล่นนะ
อันนี้ความในใจเรา
ก็ในใจนะก็คือทุกคนสามารถตำส้มตำในนี้ก็คือมุกตำได้อยู่ว่า
self serve ใช
เดี๋ยวมาดูซิอันนี้
่ ไม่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 หยุด
นี่
หยุดหยุดหยุด
หยุด
โอโม
ข้าวเหนียวมะม่วง
พี่ซูยังไงดี
พี่ปุ๊กไม่ถ่ายได้ไหมไม่อยากให้ทีมเห็น
เคลียร์กันยาวเหรอ
ไม่แต่เราทานเป็นผลไม้นี่คะ
โอ้แล้วเป็นข้าวเหนียวเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเข้ามาดู
อ่ะเราเอาผลไม้ สามส
สามีสี่
อัญชัน ได้ไหมคะคุณพี่ขออนุญาตดูนะคะขออนุญาตเยี่ยมชมน้องๆไม่ค่อยทานหรอกค่ะ ยิ้มถูกไหมถูกดูดิมูลมาแบบดีนะคะขออนุญาตนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ อ๋อขมิ้นใช่ไหมคะพี่เป็นอะไรบ้างนะคะเชฟค่ะ โอ้ วันนี้สุริบอกว่า1 จานเต็มหนูกี่จานดี โทษนะกินมาปูปี้เป็นคนชอบข้าวเหนียวขาวมาก ไปดูช่องถัดไปเนี่ย อันนี้ในส่วนของอันนี้แล้วนะ ดูดิผลไม้แกะเกิดเรียบร้อย ทำหน้าที่พิธีกรหน่อยเดี๋ยวทำหน้าที่พิธีกรหน่อย
เขาเรียกว่าอะไรอะผลไม้แกะสลักเหรอ
ใช่
ดูน่ารักมากดูดิ
จริงๆแล้วอ่ะการรับประทานอาหารของคนสมัยก่อนนะเขาไม่ใช่แค่ทานเอารสชาติอย่างเดียว
ค่ะ
เขาต้องให้อาหารตาด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือแบบว่าโชว์ skill มากเลยนะของเชฟที่อเมริกา
มันไม่ง่ายนะ
น้องหง
แล้วเดี๋ยวเป็ดที่เราจะ
เพราะตอนที่หนูเรียนตอนเด็กๆอ่ะยากนะ
เราจบแล้วนะข้าวเหนียวมะม่วงตามไปด้วยเลยค่ะลอดช่อง
ลอดช่อง เป็นการ reset palate เฉยๆเป็นการเคลียร์ช่องปากเพื่อแบบรับอาหารหวานต่อนะคะ
เชฟบอกว่าลูกตาลเอามาให้ทั้งเครือเลย
ลูกตาลอ๋อก็คือมีมีดให้นางงามปอกเอง
แม่
เองนะคะ มีมีดให้นางงามปอกตาลเอง
อ่ะต่อไป
อันนี้เป็นของแนะนำนะคะ เป็นลอดช่องค่ะ ถ้าเกิดเป็นของหัวหินก็คือจะเป็นลอดช่องลุงดำนะคะ
อ๋อไม่ใช่ลอดช่องสิงคโปร์คือลอดช่องของลุงดำ
ค่ะเป็นของ
ลุงดำคืออะไรอธิบาย
ลุงดำก็คือเป็นชื่อของเจ้าของร้านที่อยู่ในตลาดหัวหินเลยค่ะ อันนี้เหมือนเราก็ยกลุงดำมา แต่อันนี้เป็นลอดช่องอมรีหัวหินนะคะ หวานมันฉัน
อยากลองเลยอ่ะ
เลยเหรอ
แม่ตอนประถมอ่ะเพื่อนหนูเรียกกันว่าขี้มูกไดโนเสาร์
ใช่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 
ใช่
เรียกว่าขี้มูกไดโนเสาร์แล้วค่ะ ทำไมถึงต้องไดโนเสาร์
ไม่รู้ว่าตอนเด็กๆเพื่อนพูดกันแล้วมันจำมาได้จนถึงวันนี้เลยอ่ะ
ชอบความที่ขี้มูกไดโนเสาร์
ต่อไป
มาดูฝั่งนี้
อุ้ยข้าวซอย
อันนี้เป็นภาคเหนือนะคะ อันนี้เป็นส่วนของภาคเหนือค่ะ
ดีใจไหมครับ
ชอบมาก
ยังไงมีอะไรบ้างรู้จักบ้างไหม
อันนี้เป็นน้ำพริกอ่องนะคะ
น้ำพริกอ่อง
แล้วก็ส่วนนี้เป็นน้ำพริกหนุ่มนะคะ ส่วนนี้เป็นแน่นอนทุกคนต้องรู้จักคือข้าวซอย
ผู้คำเมืองได้ไหมคะ
อูกับเมืองใดเจ้าอ่ะ
ทำหน้าที่เลยค่ะ
ทำหน้าที่เลยอ่ะ อันนี้เป็นข้าวซอยนะคะ อันนี้ข้าวซอยไก่ ข้าวซอยไก่ภาคเหนือเนาะอ่ะ
ถูกต้องมาก
อยากจะบอกว่า
ยังไงจ๊ะ
ไก่
น่องไก่เป็นตอนตอน
ไก่ทั้งน่องคือหิวค่ะ
ไก่เป็นไก่นะเจ้า
หิวมากค่ะ
ไก่
นะเจ้า
ไก่เป็นไก่นะเจ้าเอาบอกก่อน
แลบลิ้นเลียบปากแล้วอะ
ข้างหลังคือแบบ
พัด
ให้ดูเฉยๆยังไม่ได้รับประทาน ฝั่งนี้เป็นบาร์สำหรับเครื่องดื่ม
อุ้ยแอบเห็นด้านใน
ด้านใน
ต้อนรับเราอย่างดีมากเลยค่ะ ขอบพระคุณทางอมรีนะคะ
มาชมบาร์ก่อนค่ะนี่เป็นบาร์ใช่ค่ะ
ใช่
ว้าย คืนนี้ขอหนึ่งเมา
ว้าวว้าวกันแรงมาก
ว้าวแรงมากมีพิรุธมาก
นะลูก
มาดื่มมาทำไมกอง MUT เลี้ยงดีจังเลยคะเนี่ย มาดื่มมาดิ้งเนาะ
First time first time โอ้ย
มีอะไรบ้างครับพี่เมนู ไหมไทยอยู่ไหน ไหมไทยอยู่ไหน
ไหมไทยคอสโม
เมนูแบบแล้วแต่
มีไหมคะมีม็อกเทล มีเยอะมาก
ไม่รู้จักไม่รู้จักไม่
คล่องมากบอกเลย
เมื่อกี้ เหมือนมันหลุดออกมาแบบ
เขาเรียกว่าตอนเรียนดี
ธรรมชาติ
ตอน
กว่า
มาก
เรียนอ่ะตอน
ตอนเรียน
เรียน
เรียนใช
ใช่
เพราะฉะนั้นคือตรงเนี้ยนางงามน่าจะยืนเยอะสุดใช่ไปดูโซนถัดไปที่ลูกดูโซนถัดไป
่ อันนี้ก็ส้มต
เมื่อสักครู่เป็นในโซนของอาหารอีสาน
อันนี้ค่ะจะเป็นสมอเรียงนะคะ
ำสมอเรียง
แล้วนะคะ เป็นส้มตำที่แบบอีสานจ๋าๆคราวนี้มาเป็นโซน
โซนนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นโซนสมอเรียงของหัวหินนะคะ อันนี้คือ
คืออะไรนะคะคืออะไรนะ
จะเป็น สมอเรียงก็คือเป็นตำสับปะรดของหัวหินก็คือ เป็น the best ของอมรีค่ะ
อ๋อสับปะรดที่เป็นอันก้อนเม็ดเอยเขาเรียกอะไรอันเล็กๆอะค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เราจะมีสับปะรดปัตตะเวียเป็นของหัวหินนะคะ อันนี้คือเป็นเมนู signature ของอมรีหัวหินถ้ามา
แล้วเขาจะหวานฉ่ำมากใช่ไหมคะใช่หนูจำได้เขาอร่อยมาก
ใช่ค่ะ ถ้ามาต้องได้ทานนะคะ ถ้ามาต้องได้ทาน
ว้าวว้าว
อย่าพลาดนะคะอันนี้
นะคะ ค่ะ
ว้าวชอบแตงโมมาก
เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้คือข้าวผัดสับปะรดด้วยใช่ไหมคะ
เอามานี่เหรอ
อันนี้วันนี้เราไม่มีข้าวผัดสับปะรดค่ะวันนี้เราจะมีขนมจีนเป็น
อ๋อไม่มีอ๋อไม่เป็นไร
โอเคเด็กๆทุกคนเดี๋ยวเรารอที่นี่เลยเราจะ blocking กันที่นี่
ได้เลย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่กำลังเดินมาแวะหนูแนะนำเมนูต่อไปได้เลยค่ะลูก
ค่ะ ได้
โอเค
ค่ะเมนูของหัวหินนะคะ ก็จะเป็นขนมจีนจับไม้นะคะ ซึ่งก็จะไม่มีที่ไหนนะคะ
พี่เรียน
แล้วก็เป็นขนมจีนปิ้งงบค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นตำสมอเรียงคือเป็นตำสับปะรดเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้คือเราก็ย่อส่วนมาเป็น
อุ้ยมีห่อหมกด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้คือจับไม้ค่ะ
ไว้จับไม้
บางพื้นที่จะเรียกจับหลักค่ะ แต่อันนี้เขาเรียกจับไม้ค่ะ อันนี้จะเป็นปิ้งงบค่ะ
เขาหน้าตาคล้ายๆ
แจงรอน
ใช่ค่ะ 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 ก็คือเหมือนประมาณทำเหมือนทอดมันนะคะ แล้วก็มาจับ
ใช่ใช่ใช่หนูกำลัง
เอามา
ไม้
ทอดมัน
ปิ้งแจงรอน
อันนี้
คล้ายๆคล้ายๆ
พื้นเพของหัวหินจะเรียกจับไม้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นปิ้งงบค่ะ
ว้าว
เป็นเหมือนประมาณลักษณะของ
ห่อหมก
ห่อหมกที่นำมาปิ้งอะค่ะ
ไม่ใช่นะคะ
หิว
ค่ะ
ถ้าทางภาคเหนือก็จะเรียกว่าแอบปลานะคะ
หอมมาก แอบ
แอบปลา
แอบมา
แอบปลา
ใช่
ภาคเหนือภาษาเหนือเหรอลูก
ภาษาเหนือแอบปลา
อีสานก็จะเรียกหมกหมก
มีคนบอกอยากกินมากพูดถึงน่าจะมากัน
น่ากินมากทุกคน
ค่ะ
จริง
คือตอนนี้เสียดายมากที่ไลฟ์ไม่สามารถเก็บกลิ่นได้
อ๋อ
จริง
เพราะกลิ่นหอมม
ค่ะ
หอมมากตลบอบ
าก
ค่ะ
อวนไปทั่วโรงแรมแล้วค่ะตอน
ค่ะ
ใช่
นี้
วันนี้ของอมรีก็คือจะมีเมนูแนะนำวันนี้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็จะเป็น
อะไรคะอะไรคะถามสิ
วันนี้เป็นแกงเขียวหวานทะเลนะคะ
โอ้
แรงมาก
ค่ะ อยู่ทะเลต้องกินอาหารทะเลค่ะ
หนูว่า หนูหมดฝันละ
มาฝากชุดว่ายน้ำใช่ซุย
เราจะไม่น้ำเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ
สูตรลาก่อนค่ะ
ส่วนอันนี้ก็คือพลาดไม่ได้ค่ะ เป็นต้มสับปะรดซี่โครงหมู
อ้าว ต้มสับปะรดซี่โครงหมูต้องนุ่มมากแน่ๆเลยอ่ะ
สับปะรดหากิน
สับปะรดปกติ
ยากนะคะจริง
หนูเคยกิน สับปะรดกับเนื้อเนาะ
โอ้ยหอมมากน่ากินมาก
ขนลุก อร่อย
blocking ก่อนนะคะเด็กๆค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค ตอนนี้เพื่อนๆทยอยมากันแล้วนะคะทุกคนใช่
เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไป blocking นะคะแต่ละคนโอ้โหเนี่ย
โอเค
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้มีเครื่องดื่มหมายไทยด้วยอยู่นี่ไง
จบเดี๋ยวต้องขออนุญาตนะคะ
นะคะ
ตามกลุ่มเพื่อนไปก่อนนะคะนี่ต้องขออนุญาตคืนใหม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาคุณไปกันเดี๋ยวเอาได้เลยได้เลยได้เลยได้
อ่ะคืนไมค์กับพิธีกรก่อน
ขออนุญาตไป blocking ก่อนนะคะ
เลยค่ะ โอเค อะไรอยู่ดีจะแต่งงานอะไรกันเกิดขึ้น
เลื่อนมาหลายวันแล้ว
เราเลื่อนมาหลายวันแล้ว <laughs> แฟนคลับก็รออยู่ว่าเราจะแต่งงานกันเมื่อไหร่
ทำไมถึงแต่งงานกัน spark กันยังไง
อ๋อ
ลืมต่างหูหรือเปล่า
อันนี้ yes อันนี้ I ลืมครับ
ลืมต่างหูเหรอ
ลืมครับ อยู่ข้างบนครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
อ่ะ
ไปมาครับ
อ่ะทำไมเหตุผลใครชอบใครก่อน หนูชอบเขาก่อน เพราะเขาบอกว่า
ชอบกัน
ไม่ได้แอบชอบ
ชอบเลย
ชอบเลย
เพราะว่าเขาบอกว่าหนู so โหด ชอบเพราะว่า
อะ
ชอบเพราะว่าหนูเล่าเรื่องประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านมา
ด้วยใช่ไหมล่ะ
อ๋ออัน
ก็ชอบมันตั้งแต่วันกาล่า
อีกเหรอ
กาล่าใช่หนูเล่าประสบการณ์ชีวิตให้เขาฟัง แล้วก็อู้ so โหด so โหดก็กลายเป็นว่า
คู่จิ้นละ
อะไรนะ
relationship เกิดขึ้นแล้ว
ก็วันนี้ก็ไปแต่งหน้าที่คอนโดหนู แล้วก็เตรียมเป็นคุณพ่อด้วย คุณพ่อให้ลูกหนู
ถูกต้อง
ใช่
I จะเลี้ยงลูกแล้ว
ใช่
I จะเลี้ยงลูก I จะเลี้ยงลูกแล้ว
แล้ว จะเข้าใจทุกอย่างในฐานะ family แล้ว
ใช่ I will understand men's perspective
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าวันนี้กองอนุญาตให้เราเลิกเร็วเราก็จะแต่งงานกันค่ะ
ก็เจอกันที่สระว่ายน้ำนะคะ
ค่ะ
ที่นั่น
เตรียมแหวนมาแล้ว เออเออเลิศไหมคนไทยก็คือเป็นเลือดไปเปื่อย
กับเรา
เพราะกับเรา
นั่นแหละ
นั่นแหละ อันนี้ก็คือตัวตนอีกด้านหนึ่งของคุณแม่และนาทาเลีย
มีคนถาม so โหด
so โหดใช่ so โหด
so โหด
แล้ววันนั้นเล่าอ่ะ you เอาแบบว่า inner ตอนนั้นที่ you บอกอ่ะ
โอ้โหก็จะยินแบบอะไรสักอย่างก็ โอ้โห so โหดโอ้ your ชีวิต is so โหด
แสดงว่าต้องมีอะไรที่พวกฉันไม่รู้เรื่องแน่เลย
คำว่า so โหดมันทำให้หนูประทับใจในตัวเขาค่ะ
เพราะรู้สึกว่ามันคือเรา
ถูกเขาแบบ
I so ประทับใจ
อะไรนะ
I so ประทับใจ
yes <laughs> แล้วก็เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาหนูคิดว่าเขาเป็นคนยิง เขาเป็นคนเชิดแต่
ไม่ยิงนะ
เป็นคนติงตองมาก <laughs> จริงๆนาทาเลียเป็นคนที่น่ารักแบบน่ารักสุดๆ นางไม่ได้เชิดไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรทั้งนั้น นางคือคนที่น่ารักแล้ว nice กับทุกคนใช่ไหม Yeah, so cute.
Very good.
เท่าไหร่
So cute.
How much
เฮ้ย
pay?
I have no money
อ่า
so ตอนนี้ทำจากใจ
อ่ะยา
ก็เลยแต่งงาน
อ่า
so โหด
โหดใช่ค่ะคำว่า #so โหดต้องมา
โอเค
โอเค time to blocking ค่ะ
ได้ค่ะ
นะคะเตรียม blocking เดี๋ยวให้ดู look แต่ละคนก่อนป้าเขาให้คอนแคนโอ้โหแม่ นี่นะคะ
ทุกคนสวยงามมาก
ลูกผ้าขาวมา
ใช่นี่
เมื่อกี้
เออเออโทรหาเธอเธอไลฟ์อยู่ฉันลืมไป ไม่จะบอกว่าก็จัดเตรียมอาหารแบบ street food แบบ
แม่ไม่ใช่แค่ street food
ฉันหิวแล้วอะ
แม่มาดู มีอาหาร
ส้มตำลาบแต่ละโอ๊
ส้ม ตำ
งง
เมื่อกี้หนูเดินดูกันหมดแล้วแม่เราไปดู
ตายแล้วหิวมาก มีอะไรนะ มีส้มตำขนมจีนอะไรอะไรแกงอะไรนะขนมจีนอะไร
อันนี้ก็คือในส่วนของเขียวหวานนะคะเขียวหวาน
เขียวหวานแล้ว
อันนี้เป็นหมูซี่โครงหมูต้มสับปะรด
สับปะรด
สับปะรดค่ะ everything สับปะรด
ไปตายห่อหมก ตายแล้วข้าวอบสับปะรดดูดิทำกระล่อยกระหลิบบริษัทกิน เนี่ยกระล่อยกระหลิบมากด้านนี้เป็นอะไรคะ อะไร
ปลาจับไม้
ปลาจับไม้โอ้โหเดี๋ยวต้องชิม ตายแล้วสับปะรดน่ารักมากเลยอ่ะลูกเล็กๆอ่ะ
เรามาถึงประจวบแล้วแม่ตรงนู้นอาหารเหนือก็มีนะคะ
นี่เธอ ลอดช่องสิงคโปร์หัวหินใครไม่กินไม่ได้ อันนี้อะไรอีกอ่ะ
ครับ อันนี้คือข้าวซอยค่ะ
โอ้ยสี่ภาค
สี่ภาคเลย
ตายอุ๊บจะรอดไหมเนี่ย
แม่เมื่อกี้น้องๆบอกว่าชุดว่ายน้ำเลื่อนไปได้ไหมคะวะ
น่ากินมากโอ้โหสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวเราเริ่มงานกี่โมง
หอมไหม เราเริ่มจริงๆแล้วจะมีไลฟ์ประมาณ6:30นะคะ 6:30กับ1 ทุ่มแต่เราไลฟ์ในนี้ไปก่อนให้ผู้ชมได้ดูบรรยากาศ
ได้ดูบรรยากาศ
เราเข้าไปด้านในได้หรือไม่ได้
ไม่เอาเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
เป็นไหมตื่นเต้นอ่ะดูด้านนอก
จะบอกว่าเดี๋ยววันนี้นะคะก็ คือปุ๊กปุ๊บยังไม่ได้หยุดปากเลยแต่เช้าจะหลุดค่ำก็เดี๋ยวจะมีความสนุกสนานนะคะวันนี้ใครเป็นพิธีกร
ใช่ น่าจะเป็นน้องจูตี้กับพี่นั้นหรือเปล่า
คม จู จูตี้กับคมเข้มเป็นพิธีกรนะคะแม่ใหญ่อย่างแม่อุ๊บก็จะพาเราทะลุทะลวงตอนนี้ความลับก็จะหลุดจากอุ๊บเท่านั้น
พี่คมเข้มหรือเปล่า ใช่ค่ะ ไม่มีไป
เพราะอุ๊บก็จะเดินแบบว่า
เดินไหมเมื่อกี้พาดูบรรยากาศนะคะดูบรรยากาศ
แต่เขาจัด ชุดน้องสวยทุกคนเลยนะ
สวยมากเป็นผ้าขาวม้าที่เอามาดีไซน์แฟนๆชอบคอนเซ็ปต์มากๆแบบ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 
แฟนๆว่าไงแฟนๆว่าไง อ่ะแบบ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  เอ้เรามันชอบแบบว่า
นี้
เห็นไหมสวยเนาะ
แบบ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 นะคะแบบแบบ
สวยเนาะ
แม่และแม่หิวหรือเปล่าอาหาร
หิวสิถามได้แล้วควรจะปิดไลฟ์ไปก่อน
เมื่อกี้มีคนบอกว่าอยากให้แม่ตำส้มตำน่าทานมาก
เหรอน่ากินมากจะไปตำดีไหม
เอาละค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวครูอุ๊บนะคะจะขออนุญาตปิดไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวรอชมพร้อมกันเปิดใหม่ประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะทุ่มหนึ่งนะคะถูกต้องค่ะทุกคนรอติดตามได้เลยนะคะซึ่งตอนนี้น้องๆทุกคนกำลัง
แล้วเดี๋ยวเปิดไลฟ์ ใน TPNG
blocking อยู่ซึ่งบรรยากาศในงาน
เดี๋ยวดูซิ วันนี้เขามีคะแนน
ใช่ค่ะ
ในธีมผ้าขาวม้าเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าใครจะ เป็นขวัญใจกาล่าในค่ำคืนนี้
ว้ายแสดงว่าทุกคนจะต้องงัดไม้เด็ดอะไรมาให้หมด
เฮ้ยอุ๊บแต่แม่ก็งงเหมือนกันนะแม่ไม่คิดว่าผ้าขาวม้าที่สาวๆเขาเตรียมมามันจะสวยแบบ
จริงๆแม่ต้องพาไปดูสักนิดไหม
สวยเวอร์
สวยมาก
สวยเวอร์
บางคนคือชุดตัดออกมาดีไซน์ดีแม่ดูดิชุดเนี้ยแต่สุราษฎร์ธานีสวยมาก
เอาอย่างนี้เดี๋ยวได้ดูพร้อมกันตอนประมาณ
ใช่ค่ะในไลฟ์ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งนะ
ใช่เพราะฉะนั้นเราทุกคนรอติดตามนะคะอันนี้คือให้ดูบรรยากาศรอบงานค่ะนี่
ติดตามค่ะ เราไปกินกันเถอะ
ถูกต้องค่ะคุณแม่